ครับ <coughs> บรรยากาศนะครับ ตรงห้องน้ำนะ แล้วก็ ทิวบริเวณ ทิวทัศน์นะครับยามเช้าสวยมากเป็นป่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อันนี้ เต็นท์นะครับ จุดกางเต็นท์อยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ก็นอนดึกเลยพี่ไม้มาคุยด้วย <coughs> พี่ไม้ให้ ตะเกียงไอ้ ถังแก๊สโพเพนนะมาจุดทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้ หมดแล้ว จุดทิ้งเอาไว้นะครับ ครับ นี่เอาชักบล็อกมาด้วยนะ ห้องน้ำนะครับ ก็ ยังไม่มีใครตื่นนะ หลับสบายเมื่อคืนนี้ นี่ก็ เป็นตะเกียงแบบโบนะ ติดไปทั้งคืนเลย ดูหลังเต็นท์ นี่เขา อนุญาตให้ต่อไฟไฟฟ้าใช้ได้นะ ดึง ดึงจุด ปลั๊กตรงนี้นะครับต่อไฟฟ้ามาได้ คิดค่าบริการคนละหนึ่งร้อยบาทนะ <coughs> ครับ เมื่อคืนนี้ก็สภาพ ชาวเต็นท์ที่มาพักนี่ ไม่หนาแน่นเลยนะ นี่มีประปรายนะครับ พาไปดู เดี๋ยวเดินรอบรอบรอบกำแพงเดี๋ยวไปรบกวนครับ โหมีเต็นท์ เต็นท์สู้ลมนะนี่ เต็นท์สู้ลม ไม่ใช่รูปร่างเต็นท์นะ เต็นท์ที่ <laughs> เต็นท์ที่ถูกลมพัดลมมันแรงมากเมื่อคืนเนี้ย มีคนนอนอยู่ไหมเนี่ย มีคนนอนอยู่ด้วย โอ้ นี่นี่ทางเข้ารีสอร์ทเขานะเมื่อวานเมื่อวานผมมาจอดรถมาจอดตรงนี้นะครับ เป็นบ้านพัก มีหลังคา นี่เป็นเต็นท์กลางของพี่ไม้กันนะ มีสกูตเตอร์ด้วย มีไก่มาเต็มเลย ที่ยังว่างเต็มเลยอะวันนี้วันจันทร์นะ เป็นวันหยุดชดเชยวันมาฆบูชานะครับ อันนี้ก็เป็นรีสอร์ทนะ ชื่อบ้านธรรมดารีสอร์ท เนี่ยจุดนี้ก็กางเต็นท์ กางเต็นท์ได้เยอะ ไม่มีหน้าที่ เยอะมากนะครับ อากาศดีมากอะ อุณหภูมิ ยี่สิบ องศา ฮะ นี่บริเวณ บริเวณสมมติบ้านพักนะ คนดูแล นี่บ้านพักชื่อว่าบ้านต้นไทรนะ ให้เช่า อันนี้บ้านเจ้าของ อ่ะ จุดเนี้ย เขาเขียนว่าบ้านธรรมดา นอนยังมีความสุขเลย <laughs> บ้านธรรมดาเขายายเที่ยง เต็นท์สู้ลมนะครับ เต็นท์สู้ลม <laughs> บรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพามา มาดูห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ ก็ไม่ไกลจาก จุดจุดที่ที่พัก นี่ผมอยู่ตรงนู้นนะ อยู่ อยู่ริม ริมผาเลยนะครับ อ่ะ เดินไป โอ้ สงสาร นี่ครับ ไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็เดินไปตาม นี่เป็นเวทีนะ เวทีหรือเป็นที่สำหรับ รับประทานอาหารจัดเลี้ยง สวยมากอะวิวสวย แล้วลืมบอกอีกอย่างนะ ตรงนี้มันเป็นนี่กังหันลมอยู่ด้านเนี้ย อยู่ใกล้ๆกังหันลม ของเขายายเที่ยงเลยนะ ไปดู ห้องน้ำก็จะเป็นสองฝั่ง ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ ครับ เป็นนี่เป็นห้องอาบน้ำ จะมีถังน้ำให้นะครับ แต่พี่ก็บอกว่าที่แขวนผ้าไม่มี เออไม่มีจริงเว้ย หนึ่งสองสามสี่ ของผู้ชายมีสี่นะ นี่ที่แขวนผ้ามี ที่แขวนผ้ามี ถังน้ำ เครื่อง แล้วก็นี่เป็นปั๊มน้ำ นี่โถฉี่นะ โถฉี่ ที่แปรงฟัน โถฉี่ โอเคใช้ได้ใช้ได้ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย นั่นก็เป็นของผู้หญิงนะ นี่เป็นเป็นของผู้หญิง แยกไหมเนี่ย ไม่แยกนะ อันนี้ก็อีกห้าห้อง ไม่ใช่ของผู้หญิง ใช้ ใช้ร่วมกันอะ ใช้ร่วมกันได้แต่ผู้หญิงรู้สึกจะอยู่ด้านหลัง มีป้ายไหมเนี่ยไม่มี ไม่มีนะไม่มีไม่มี ไม่ ไม่มีแยกนะ เดี๋ยวผู้หญิงรบกวนกัน <coughs> ก็ประมาณนี้ มันมีด้านหลังอีกไหม มันจะเป็นสระ สระน้ำ ไม่มีอะไร ถ้าทางที่นี่มันจะเก่าเลยนะทำมานานแล้วแหละ พูดถึงที่นี่น่าสนใจนะ ยังไม่มีใครมาเท่าไหร่ แล้วก็เป็นลักษณะธรรมธรรมดาธรรมดา <laughs> เป็นบ้านพักแบบธรรมดาธรรมดาให้กางเต็นท์ได้นะ แล้วก็ต้นไม้ดูต้นไม้ ต้นไม้แข็งแรงนะ โอกาสหักมาทับไม่มีนะ ไม้ยืนต้นแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็เกิดมากางใต้ใต้ร่มไม้เนี่ย โอ้ มีความสุขมากนะครับ ที่นี่เขาเห็นบอกว่ามีอาหารให้ด้วยนะ มื้อมื้อหนึ่งมื้อเช้า เป็นแบบคล้ายๆข้าวต้มอะไรประมาณเนี้ย จุดนี้เป็นจุดฉลองชัยนะ เต็มเลยนะครับ เขาคงจัดเอาไว้สำหรับแขกพิเศษอะนะครับ แต่พูดถึงวิวบริเวณนี้นะ ยอดเยี่ยมงดงามมาก หิน หินเท่าก้อนๆเลยนะ ดูดิ เป็นพื้นเลยอะนะครับ เนี่ยดูหิน หินสวยมากนะอืม งามงามงาม ดูดิ อ่ะดูเต็นท์แล้วแจ๋วขนาดไหนอะสุดยอดไปเลยอะครับ อยู่กับป่าอยู่ธรรมชาตินี่สุดยอดมาก อากาศเย็นหายใจสะดวกนะครับ ใกล้จากกรุงเทพขนาดไหน ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่ากิโลจากกรุงเทพมาครับ อากาศดีมาก